สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่ปอนด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสอบถามพี่ปอนค่ะซื้อรถกับพี่นัทเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ดีครับบริการดีครับแนะนำภายในรถดีมากครับ
เจอพี่นัทที่ไหนคะ
ใน Facebook ครับพอดีโพสต์หารถก็พี่เขาก็ทักส่วนตัวมา
คุยคุยกันถูกคอใช่ไหมคะ
ครับผม
<laughs> แล้วตัวรถวันนี้มารับเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็สวยครับชอบครับชอบ
คันนี้เป็นเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์คะพี่
ไฟแนนซ์ครับ
แล้วก็ไฟไฟแนนซ์แล้วการประกอบอาชีพของพี่ประกอบอาชีพอะไรคะพี่
เป็นไอทีครับของสมาคมโรงสีข้าวไทย
เป็นไอทีไฟไอทีเลย
ครับผม
แล้วก็การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ดีครับเมื่อเช้ามาแต่เช้าก็ได้กินแซนด์วิช
โอเค ค่ะ แล้วก็คำถามสุดท้ายค่ะ อยากถามความรู้สึกของลูกค้า แล้วก็ทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะพี่
ก็ส่วนตัวก็ชอบรูปลักษณ์ภายนอกครับแล้วก็ option ข้างในก็ดีครับ ครับชอบ option ครับ
โอเคโอเคค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะ จากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ ต้องขอบคุณพี่ปอนด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ลุกเลย
เฮงๆรวยๆค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
มันก็จะช่วยเปิดให้ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบพระคุณนะครับเฮงๆรวยๆครับ
ครับ